ค่ะใครที่สนใจสกินบิวตี้เซรั่มตัวนี้นะคะ จากขวดสีทองเป็นขวดสีแดงตัวนี้ เอาให้มันทันหมวยจัดโปรโมชั่นตัวนี้นะคะจำนวน หนึ่งพัน ที่นั่งเท่านั้น เป็นสินค้ามาใหม่วันนี้นะคะ มาใหม่สดๆเลย แล้วที่สำคัญนะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้ราคาจากเดิม ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ใครที่กด หนึ่ง แชร์ แล้ว ซี เอฟ ในคลิปวิดีโอนี้เอาไป สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น บริการส่งฟรีโอนเงิน และก็มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วยบวก สี่สิบ บาทนะคะต่อหนึ่งที่อยู่ ดังนั้นสินค้าตัวนี้จะไม่มีราคาอื่น เป็นราคาเดียวทั่วประเทศจัดจำหน่ายอยู่ทั่วโลกไม่ได้มีขายแค่ในไทยนะได้มาตรฐานอย่างถูกต้องนะคะ เลขจดแจ้งอย.อย่างถูกต้องผิวแพ้ง่ายใช้ได้ ครองยอดขายอันดับหนึ่งรีวิวนับแสนในตอนนี้ ใครเห็นสกินบิวตี้เซรั่มขวดนี้ F ได้เลย สินค้าเข้าใหม่นะคะ ในตอนนี้มีสินค้าพร้อมส่งนะสั่งซื้อกับเพจตัวแทนได้เลยทั่วประเทศ อันนี้ที่เราเห็นนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นออเดอร์นะคะ ที่หมวยไลฟ์สดไปเยอะมากคนละสามขวดสี่ขวดนะคะค่อนข้างเยอะ อันนี้กำลังติดกล่อง อันนี้จะเป็นกล่องรอบบ่ายของเรานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสต็อกด้านหลังที่เรามีอยู่ในตอนนี้นะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้ให้พิมพ์ ซี เอฟ ได้นะคะสกินบิวตี้เซรั่มของ เอ เอ็น ซี ขวดสีแดง สูตรนี้มันดียังไงน้องหมวยเป็นสูตรที่บำรุงล้ำลึกนั่นเองนะคะ ล้ำลึกยังไง ในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำคือมันจะเห็นผลตั้งแต่ขวดแรกเลยแม่สำหรับใครที่แบบว่าเป็นสาวใจร้อนนิดนึงเนาะอยากเห็นผลชัดเจน เร็วๆเข้มข้นเข้มข้นพิเศษ เอาขวดนี้ไป จริงๆ ต้นทุนการผลิตเพิ่มขึ้นแต่ราคาไม่ได้ปรับขึ้น ดังนั้นหมวยจากตัวนี้ไม่ได้ทุกคนนะคะ จะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน ที่นั่งแรกเท่านั้นทั่วประเทศ ใครสนใจพิมพ์เลยนะคะหรือแคปหน้าจอได้เลยนะ ทักแชทได้เลยนะคะ โอเคไหมอย่าลืมกดหนึ่งแชร์อย่าลืมกดหนึ่งแชร์และแคมเปญนี้ แคมเปญนี้ของเรากดหนึ่งแชร์แล้วจากราคา ห้าเก้า ทางร้านจะลดให้ทันที สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะสกินบิวตี้เซรั่มตัวนี้อาจจะลายเป็นสารตั้งต้นหลักหน้าเด้งตึงกระชับฝ้ากระเอาอยู่หายขาดแน่นอน ใครสนใจทักข้อความเพจได้เลย สวัสดีค่ะ